สวัสดีครับผมวันนี้ผมรีบมาเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เพื่อนผมมันมาท้ากูอีกแล้วนะครับผมวันนี้อะไรมาหนึ่งกับช่องนายซีโร่นะครับเพราะว่ามันปากดีเกินหมาเกินไปนะครับวันนี้โอเคแล้วครับผมขี้เกียจพูดแล้วโอเคมาแล้ว โอเคแล้วเราเข้ามาในเกมมาแล้วนะครับในเกมนี้มันชื่อว่าเกม RoV ตัวที อันนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกับ ไม่ได้ห้าวิยา ไม่ได้ยา
ไอ้หน้าตูด
อันนี้ช่องนายซีโร่อย่างครับผมนะครับวันนี้ผมจะได้ลงหนึ่ง
นี่แหละการทำคลิปของมึงอ่ะ
ใช่ ชีวิตการแล้วนี่เย้ ตัวไหนดีเนี่ยตัวไหนดี ตัวที่เข้าประชิดง่ายที่สุด เฮ้ย โอ้หาดีกว่า โอ้ my god ต้องการเขาเลือกเซเลเทียมาผมมีแค่บอกครับเขาจะเอาเรามาโซ่กับเขากันเขาเลือกเซเลเทียแต่เขาไม่เคยเล่นเซเลเทียสักตัวเลยแล้วเขาไม่ยังไม่รู้จักด้วยแต่เขาก็มี skin ด้วยนะครับ skin เก๋ๆแต่สีมือโคตรกระจอกนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวเรากับเขากันนะครับ เราจะไม่ตัดต่อสั้นเดียนเลยนะครับเราจะมาสู้แบบสดๆร้อนๆไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะครับ ไม่เลยไม่เลยครับ โอ้ตอนนี้ผมกำลังอยู่ตรงกลางผมเห็นจ้าเขานะครับบอลมึงไปแล้วครับผมตบไปโจมตีผมโจมตีไปแล้วครับฟันโดนครับผมรีบหนีโอ้ผมดำไม่โดนเลยเขาตีมาผมได้เรื่อยๆผมนี่เรียกฟันฮึบแตก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ๆผมก็ฆ่าได้เลยนะครับผมโอ้ตอนนี้ผมเงินขึ้นแล้วครับผมเงินขึ้นแล้วครับนี่ฟันแล้วฟัน ผมรีบหนึ่งหนึ่งกับเขาแล้วเขาลงเขาเสียได้ทีตอนหลังเกมมันโหดนะครับมันต้องรีบจับป้องเขาแล้ว speedrun ก็ตีนะ มาแล้ว เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เกียร์ภาค โอ้ตอนนี้เขากำลังตีคีบอย่างสบายใจเลย ดูสิครับเขากำลังตีคีบอยู่ตอนนี้เขาเริ่มหายตัว แต่ตอนนี้เขาหายตัวแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับเขาอยู่ไหน ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอยู่ไหน เช็คดีกว่า โอ้เขาอยู่นี่เอง โอ้มานี่อ้า เลือดมาเร็วเลือดนี่แล้วบาลินเนี่ยลูกบัสซอดได้เลือดแล้วครับ ฮึบยิงปิ้วโดนจุบจุบอ่ะเฮ้ยจุบก็เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยอ่า ช่วยด้วยอ่าจ้า โอเคแล้วเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วครับ โอ้เจอแล้วปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่ม ปุ่มกันมาตีคุม ฮึบฮีกลับกลับกลับฮีกลับกลับกลับฮีกลับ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  ระเบิดตูม ตายจ้าตูมเย่กูรอด อย่าอย่าอย่า เฮ้
ยทำดีๆหน่อยดิว่าโว้ยอย่าคนดูไม่เข้าใจหมดเลย มึงเล่นดีๆดิ กูรู้มึงแจก
เปิดโหมดจริงจัง จริงจัง เปิดโหมดจริงจัง จริงจังคืออะไรวะ จริงจังปิ้วไม่โดนอ่ะกระจุ่ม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 อ่ะจุ่มอ่ะ มานี่มานี่มานี่
พิธีกรรมเลือด
ตำรวจตำรวจนี่ไง คุณตำรวจเย้ No! โอ้เดี๋ยวผมมาขนาดเหนื่อยจริงๆนะครับเนี่ย จริงผมไม่จริงจังเลยเขาแค่ล้อเล่นเฉยๆโอ้จริงครับตุ่มฮัจุ่มฮัจุ่มฮัจุ่มจุ่มฮัจุ่มฮัจึกจึกจึกตุ่มตุ่มตุ่มอ่ะเห็นตัวเขาแล้วเมื่อกี้เขาหาตัวแล้วตุ่มฮัจุ่มฮัจึกจึกจึกตายตายมานี่มานี่เฮ้ยเฮ้ยดูเลือดมันดูเลือดมันดูเลือด เฮ้ยเลือดตายกู โอ้ไม่นะครับตรงนี้จบบอมนะครับไปไงจะดูดเลือดไม่มากกว่านี้ เขาดูเรื่องเขาออกของอะไรเขาเอาของให้จอก่อนนะครับเขาเอาที่ออกมากันนะครับเขาดอกรองเท้าตีแล้วด้วยนะครับแล้วออกฟอสเขตเขาก็ฟอสเขตแล้วมันลืมว่าคืออะไรปะ โอเคโอเคเสีย
ตัวนี้โกงนะฮะผมบอกเลย
มีการคนนะครับปิวเอาไม่โดนปิวนี่ไงนี่นะนี่ นี่ ฮีกับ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 ฮีเฮ้ยมันดูเลือด เฮ้ยมานี่
เอามาตัวเหรอเอามาตัวเอามาตัวมันเอามาตัว
ราชาปีศาจแพ้ ทุกคนครับผมต้องเปิดโหมดจริงนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาจะได้ใจเกินไปนะครับ
เอาฟอควยมาดิ
ตอนนี้ผมกำลังตอนนี้จะกินน้ำจิ้วปิ้วฮัจูฮัจูฮัจม
ไล่
อู้ได้ไงผมชนะได้ไงครับเนี่ยจูผมก็ชนะแล้วครับ อู้ชนะง่ายมากเลยอู้ยังไม่แก่กันเลย zero แล้ววะ zero คือศูนย์ศูนย์เลยมันล่ะเฮ้ยใครโยนหมดสกูนี่ตีป้อมตีป้อมเย้ ไอ้ต้องส่งสติ๊กเกอร์ให้ด้วย ไม่มีเสียงหรอวะเนี่ยมันเปิดเลยเหรอ โอเคมีเสียงแล้ว ตายนี่นี่นี่ มันดูดเลือดเฮ้ยมันดูดเลือด นี่นี่นี่ ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า ลงลงไม่ทัน เลือดกูตาย เรือไม่ไหวแล้ว ยอมแพ้ยังไม่มีไม่ อย่าตีผมเลยพี่ผมยอมแล้ว
ไอ้
อย่า
ไม่อยากจะโม้
อะไรกา
มาดิ มา
อย่าอะไรกา อย่าอะไรกา อย่า
มาบ้ากูแบกแรงเอง
โอเครอบนึงครับผมเอาสองเลยไหมแล้วครับพอเล่นตอนนี้ผมเอาคนจริงแล้วครับ ผมเปิดโหมดเอาจริงแล้วครับ โอ้ my god เขาเอาเซเลเทียอีกแล้วโอ้ดูดิเซผม นี่เห็นไหมเนี่ย ผมขั้นสูงเลยอยู่ เฮ้ยรอนานว่ะตาฉาก เข้ามาแล้วแหลกจะจอดเลย ผมไม่มีการ จอมแล้วครับ ผมจะเล่นเงียบๆนะครับถ้าเกิด การเป็นการแดงเหมือนเมื่อรอบเมื่อกี้ของเดอด้วย เขาเปิดโหมดตีไกลมาครับผมไม่ยอม โอ้ย มันลงแรงออโต้ก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่ ตีมาเลยตีมาเลยยังไงเลือดก็ลดอยู่แล้ว โอเค เฮ้ย จุ๊บ จุ๊บ อ่ะ เออ ไปก่อน จะตาย โอ้ เขากำลัง ตีคลิปอยู่
Relationships are
ผมกำลังรีเลือด เอาตีคลิปแล้วครับแต่เลือดเขาก็ลดตามไปด้วย โอ้เขาไปสี่แล้วใช่ไหมนะครับ เฮ้ย
อะไรอะไรคนผิด
เย้
Any ladies here?
โอ้ยคลิป
Luck be with me.
ตัวนี้ตีเป้านะครับคนนี้เขาจะเอาจริงครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีอันติแล้ว ทุกคนจะตีคลิปไม่ได้นะเพราะว่าเขาน่าจะมาแล้ว อุ้ย
Wear a fedora, but they haven't invented them yet.
รอก่อนนะครับ คุณยูโอกา ต้องรอบูท บูท
Let the dance begin.
บูสบูสบูสเฮ้ยมันดูเลือด
Been defeated.
หมุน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  หมุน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 บูสอยู่ไหน อยู่อีก ตัวจะพักมาตัวจริงไม่ใช่ตัวแรง
Fairest lady, thy lips like.
โอ้ย โอ้ย
อีกแล้วว่าอู้อะไรอ่ะ
ตอนนี้จะบอลนะครับนี่จะบอลแล้วตอนนี้จะบอลแล้ว ผมจะมีหมดแล้วครับ ตอนนี้ตีบอมแล้วครับ ดีแล้วโอ้ได้ไปแค่300เอง ตอนนี้ก็ตีบอมช้าจะมาเลย แค่ร้อยครับมาแล้ว เฮ้ยเจอแล้วครับ อ่ะ เฮ้ยมันดูด้วยเลย
You have defeated an enemy.
ตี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 ไอเวรขี้หมด ใช่ผมไม่มีเลือดอีกมันเก็บเลือดไปแล้ว โอเค จะ ตาย
Any ladies here that need saving?
เฮ้ยบูส เฮ้ยหายเฮ้ยมันหาย ตัดเลือด กลับบ้านเถอะเขากลับบ้านมาเถอะ
I wear a fedora, but they haven't invented
เขาไม่อยากตาย มีอะไรเมื่อกี้ เอออยู่แล้วอยู่แล้ว อ่ะสวนกลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว หมอน่าจะทัน ทัน ทันเยอะแล้ว ตีคลิปมันดีกว่า รอดไปแล้วเนี่ย กูแตก โทษนะครับที่เสียงดัง โอ้มันตีบอมหมดแล้ว มันไม่ตายมันไม่ตาย โอ้เลือดบลูส โอ้ไม่โดน เชี่ยมันดูเลือด เชี่ย มันสนแล้วมันสนแล้วหาของตีป้อมตีป้อมเร็ว
Step first, rocks later.
ตีป้อมโซโล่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  โซโล่ โซโล่
Relationships.
โย่ เย้